สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมตัดต่อสำหรับผู้ที่ สนใจการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็คือโปรแกรม Sony Vegas นะครับ ตัวนี้เป็น Sony Vegas Pro 12 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของโปรแกรมกันเลย อันนี้เป็น หน้าตาของโปรแกรม Sony Vegas นะครับ ก็ทางด้านซ้ายบนนะครับ ตัวนี้เลยที่ผมกำลังกดอยู่นี้ ที่เรียงกันตัวนี้จะเป็นแถบเครื่องมือสำหรับการ Import วิดีโอเข้ามาใส่ในคลิปนะครับ Import รูป Import เพลงนะครับ เราจะใช้ ตัว Explorer ตัวนี้นะครับ Import เข้าได้ก็คือเลือกวิดีโอจากไดรฟ์เลือกรูปจากไดรฟ์เลยนะครับ แล้วก็มี Transition นะครับ Transition ตัวนี้จะเอาไว้ ใช้เป็นเอฟเฟกต์สำหรับ เวลาเราจะเปลี่ยน คลิปนะครับ จากคลิปหนึ่งไปคลิปหนึ่งอย่างเงี้ยอยากให้มันมีลูกเล่นแล้วเขาก็จะมี ให้เลือกใช้นะครับ แล้วก็มี Video FX นะครับ ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ สำหรับใส่ไปในตัววิดีโอนะครับ สำหรับคนที่อยากให้วิดีโอแบบดู น่าสนใจมากขึ้นนะครับ หรือแบบมันดูแบบแปลกออกไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น media นะครับสำหรับ การใส่ credit roll นะครับ เครดิตขึ้นตอนท้ายหรือใส่เทคนะครับ ใส่ข้อความใส่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะอยู่ใน media นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ช่องตรงกลางช่องนี้นะครับ กับช่องด้านขวาตัวนี้นะครับ ที่เป็นสีดำๆนี้นะครับ ก็คือเป็นหน้าจอ Preview นะครับสำหรับการดูวิดีโอที่ เรานั้นตัดมันออกมาเป็นยังไง เราก็จะดูได้ที่ Preview นะครับ Preview ตัวกลางตัวนี้ เอาไว้สำหรับดูคลิปนะครับ ก่อนจะเอาเข้ามาตัดนะครับ ว่าคลิปเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน Preview ด้านขวาตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีดำตัวนี้คือเป็น จอที่ใช้แสดงผลว่าที่เราตัดอยู่เนี่ยมันออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ขวาริมสุดเลยที่เขียนว่า Master ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแถบ Master นะครับสำหรับการเช็ค sound ว่า sound ที่ทำเนี่ย peak หรือเปล่า เสียงดังเกินหรือเปล่า เสียงค่อยเกินหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะเป็น สำหรับการเช็ค sound โดยรวมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านล่างนะครับที่เป็นแถบยาวนี่ทั้งช่องเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือไทม์ไลน์สำหรับ การตัดต่อวิดีโอของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ในไทม์ไลน์ก็ยังโล่งอยู่เลยยังไม่มีเทคอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมลอง Import ไฟล์เข้าดูนะครับ นี่ผมได้เตรียมวิดีโอเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราลอง เอาวิดีโอลากเข้ามาในไทม์ไลน์นะครับ พอเราวิดีโอเข้ามาในไทม์ไลน์นะครับ เราก็จะเห็นว่าโปรแกรมนี้ก็จะถามว่าต้องการให้เซตโปรเจกต์นะครับ ตามวิดีโอเลยหรือเปล่านะครับ ขนาดวิดีโอ ขนาดโปรเจกต์ ขนาด frame rate อะไร จำนวน frame rate นะครับ ก็ให้เซตตามเลยหรือเปล่า ก็กด yes ไปครับผม นี่ก็จะขึ้น เป็นเทคภาพนะครับ ขึ้นมาเทคหนึ่งกับเทคเสียงนะครับ แยกกัน นี่คือวิดีโอของเราที่เราเอาเข้ามาตะกี้นี้ เดี๋ยวลองกดเล่นดู
พร้อมนะ 1
สำหรับการกดเล่นนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ปุ่มนะครับ มี Space Bar นะครับ กด Space Bar ถ้าเรากด Space Bar อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเล่นนะครับจะกลับมาที่ตำแหน่งเดิม แต่อีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือปุ่ม Enter นะครับ ถ้าเรากด Enter แล้วเรากด Enter อีกทีนึง นะครับ ตัวเล่นนะครับ ก็จะหยุดตรงที่ตำแหน่งที่กำลังเล่นถึงณตรงนั้นอยู่นะครับ ครับผมถ้าสมมุติว่าผมต้องการจะตัดวิดีโอ ถ้าผมต้องการจะตัดวิดีโอสมมติผมจะตัดตรงนี้ นี่ผมจะเอาวิดีโอตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าไม่เอา ก็ให้เรากดให้เราเลือกว่าเราจะตัดผมจะตัดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด S ครับนี่ก็จะแบ่งวิดีโอเป็น 2 ชิ้น ชิ้นหน้านี้เราไม่เอาใช่ไหมครับ เราก็คลิกแล้วก็ คลิกตัววิดีโอนะ แล้วก็กด delete ไปเลยนี่คลิปก็จะหายไป ก็จะเหลือแต่ตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บพอมาดูตัววิดีโอนี่ผม ต้องการจะเอาแต่เสียงพอหรือจะเอาแต่ภาพอย่างเงี้ยผมจะเอาแต่ภาพเสียงไม่มีอะไรผม จะแยกภาพกับเสียงออกยังไง ก็คือให้กด Control Control ค้างนะครับ แล้วก็กด U กด Control U นี้จะสังเกตได้ว่านี่ ภาพและเสียงแยกกันได้แล้ว แล้วก็ลบเสียงออกไป ก็จะเหลือแต่ภาพอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นการตัดเบื้องต้นนะครับ สมมุติว่า เราได้ตัดคลิปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเราจะเอา คลิปนะครับ render ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ ก็ ทำการครอบอย่างนี้นะครับ ครอบเฉพาะตรงส่วนที่ต้องการจะเอานะครับ Sony Vegas มีข้อดีคือเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะ render ตัวไหนตรงส่วนไหนออกมาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ render ออกมาทั้งหมดเลย นี่เราผมก็จะเลือกแค่ตรงนี้ส่วนนี้ render ออกมา ผมก็ กดไฟล์แล้วก็ render as ครับ ก็มาเลือกว่า จะ render ออกเป็น ไฟล์นามสกุลอะไรอย่างนี้นะครับ ขนาดเท่าไหร่ ผม render ออกเป็น 1080p อย่างนี้นะครับ ตั้งชื่อก่อน นะครับ โอเค แล้วก็กด render เลย ก็รอ render สักครู่นะครับ ให้ปุ่ม Open กับ Open Folder นะครับ สามารถกดได้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองกดเปิดดูครับ กด Open เลย นี่ครับ นี่ก็เป็น คลิปที่ ได้นะครับ ครับผมก็ขอจบ การ สอนการใช้โปรแกรม Sony Vegas เบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ